ครับสวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับปุ้มกันเดี๋ยวนะครับวันนี้ปุ้มอยู่ตรงถนนศรีนครินทร์นะครับตอนนี้นะครับปุ้มอยู่ที่ร้าน RAIDENFORCE นะครับก็วันนี้นะครับทางร้านนะครับมีจัดกิจกรรมนะครับเปิดบูธนะครับในงานของทางร้านนะครับก็ในร้านนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรนะครับมีกิจกรรมอะไรที่เด็ดๆนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรที่มาลดราคาให้เพื่อนๆกันบ้างนะครับเดี๋ยว ก็เข้าไปตามรับชมกับ ปุ้มกันได้เลยนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวปุ้มจะพาเข้าไปดูนะครับว่าทางร้านมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเข้าไปด้วยกันนะครับ ก็นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับก็คือตอนนี้รถที่มาจอดที่มาที่ร้านนะครับตอนนี้มากันเยอะมากนะครับก็ตอนนี้เวลาประมาณ สิบโมงกว่านะครับ สิบโมงสิบห้านะครับเดี๋ยวพาเข้ามาดูนะครับ ก็พอเรามาถึงหน้าร้านนะครับก็จะมีบูธของ Liqui Moly นะครับ แล้วก็บูธของทาง ไอ อาร์ ซี นะครับ ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับกับทางร้านนะครับ นี่ปุ้มก็เอารถมาจอดนะครับก็มีทั้งบิ๊กไบค์นะครับ Forza Wave นะครับ Aerox Forza เยอะมากครับแล้วก็ จะเป็นพวก big scooter ทั้งหลายนะครับที่มากันนะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบูธของทาง ไอ อาร์ ซี นะครับสวัสดีครับจากช่องปุ้มไรเดอร์นะครับ
ครับ
นี้ทางบูธมีจัดกิจกรรมอะไรบ้างครับ
วันนี้ มาร่วมกับ ทางร้าน RAIDENFORCE นะครับถ้าซื้อผลิตภัณฑ์
อ๋อครับ
ไอ อาร์ ซี
ครับ
ทางร้านก็จะมีของแถม นอกจากจะมีส่วนลดของทางร้านเรียบร้อย
ครับ
ก็มารับ
อ๋อก็คือ
เสื้อยืด
เสื้อยืด
ครับผมแล้วก็หมวกตาข่าย
อืมครับ
หรือว่าจะผู้มีผู้ติดตามหรือว่า เดินผ่านไปผ่านมาก็สามารถมากดไลค์กดแชร์เป็นแฟนเพจ
อ๋อครับ
Facebook ไอ อาร์ ซี ได้ครับรับผ้าเช็ดรถครับผ้าเช็ดรถ
ได้ครับ อ๋อผ้าเช็ดรถนะครับของไอ
ได้เลยครับผม
อาร์ ซี นะครับ
ครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นยางของทาง ไอ อาร์ ซี ที่มาจัดกิจกรรมนะครับก็
ยางที่นี้อยู่ในโปรโปรโมชั่นของทางร้าน
อ๋ออยู่ในโปรของทางของทางร้านใช่ไหมฮะ
ครับผม
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปดูโปรที่ร้านให้
ครับ
อันนี้ก็เราอยู่ที่ RAIDENFORCE นะครับ ก็สวัสดีครับนี่บูธของทางอะไรครับ
Liqui Moly ค่ะ
Liqui Moly ใช่ไหมครับ
น้ำมันเครื่องนะคะเกรดพรีเมียมสังเคราะห์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมันค่ะ
ครับ อ๋อครับก็วันนี้มีตัวอะไรมานำเสนอบ้างครับของทาง Liqui Moly
อันนี้เป็นน้ำมันเครื่องนะคะ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบค่ะ
ครับ
วันนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะเอ่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องลด
อ๋อ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ฟรีค่าบริการด้วย
ฟรีค่าบริการด้วยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับรีบมาที่งานนะครับงานจัดอยู่สามวันนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกับทางน้องเขาได้นะครับของทางบูธ Liqui Moly นะครับขอบคุณมากครับ
ใช่ ฝากด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันนะครับ นี่ก็เพื่อนๆมากันเต็มเลยนะครับนี่บรรยากาศภายในร้านตอนนี้นะครับ รถเข้ามาเยอะมากครับ ขอรับบริการกับทางร้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นทาง จุดรับรถนะครับของทางร้าน RAIDENFORCE นะครับ ก็เข้ามาครับอย่างที่ปุ้มเคยเข้ามาครับก็จะมี เก็บข้อมูลกับทางลูกค้านะครับว่าลูกค้าจะเข้ามาทำอะไรเกี่ยวกับตัวรถบ้างนะครับเอามาเปลี่ยนยางเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับหรือมาใช้บริการของทางร้านนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นบรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับ นี่คนมากันเต็มแล้วครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันรวมไปถึงนะคะบอกเลยว่าวันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดเนี่ยที่เข้ามาใช้บริการนะคะด้านในร้านของเราวันนี้ในช่วงกิจกรรมของเราเนี่ยเราจะมีของพรีเมียมมาแจกกันให้ด้วยลดราคากันแล้วนะคะมีของพรีเมียมมาแจกให้ด้วยนะคะรวมมูลค่ากันแล้วมากกว่าหนึ่งแสนบาทเย้ เหมือนหนูสนุกอยู่คนเดียว อ่ะแล้วระหว่างที่รอกันนะคะเดี๋ยวเราติดตามกันได้เดี๋ยววันนี้เรามีของพรีเมียมมาแจกให้กับลูกค้ากันด้วยซึ่งนะคะหลายๆท่านน่าจะรู้กันอยู่แล้วด้วยนะสำหรับ RAIDENFORCE ของเรานั่นเองค่ะเนี่ยเป็นศูนย์รวมของสินค้านะคะสำหรับมอเตอร์ไซค์พร้อมทั้งกับมีบริการ service มาตรฐานกันอีกด้วยเรียกว่าที่นี่ที่เดียวจบเข้ามาใช้บริการของเราเนี่ยแล้วก็บอกเลยว่าวันนี้ใครที่อยากจะได้เนี่ยยางใหม่กันอยู่พอดีเนี่ยเรารวมยางกันนะคะมากกว่าหนึ่งร้อยลายด้วยกันเนี่ยแล้วก็ยังมีสินค้าอื่นๆนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าเบรกน้ำมันเครื่องนะคะแบตเตอรี่หรือว่าวันนี้ใครที่อยากจะได้หมวกกันน็อกค่ะเรามีโปรโมชั่นเนี่ยแล้วก็มีส่วนลดกันอยู่ด้วยนะสำหรับหมวกกันน็อกนั่นเองซึ่งวันนี้นะคะฉลองครบรอบหนึ่งปีนะคะกับทาง RAIDENFORCE ของเราค่ะสินค้าลดราคาให้แล้วนะคะฟรีค่าบริการรวมไปถึงสำหรับใครที่อยากจะผ่อนคุณสามารถเลือกได้เลยนะผ่อนได้แบบไม่ต้องใช้บัตรนั่นเองผ่อนง่ายๆสบายกระเป๋ากันอีกด้วยและวันนี้นะคะเรามีบูธซัพพลายเออร์นะคะที่มาร่วมนะคะสำหรับงานฉลองครบรอบนะคะหนึ่งปีของเราด้วยนะคะก็สำห ลูกค้าท่านใดค่ะที่ไปค่ะที่บอกว่าเรามีการมากกว่า หนึ่งร้อย รายนั่นเองนะแล้วก็วันนี้เนี่ยเขามีส่วนลดให้ด้วยนะถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันจำกัดนะคะเพียงแค่วันละสิบคันต่อวันเท่านั้นกันอีกด้วยค่ะรวมไปถึงเนี่ยสำหรับเนี่ยหมวกกันน็อกของเราวันนี้ ใครที่แบบว่าอยากจะได้หมวกกันน็อกขายกันอยู่พอดีเลยค่ะเขามีส่วนลดให้ด้วยสำหรับหมวกกันน็อกของเราเนี่ยวันนี้ลดกันสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองด้วยค่ะ และต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับกิจกรรมของเราเนี่ยฉลองครบรอบหนึ่งปีแบบนี้จัดการยาวๆสามวันเลย ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบแปด นี้ด้วยค่ะสำหรับตอนนี้นะคะลูกค้าคนไหนที่เข้ามาใช้บริการนะคะด้านในร้านของเราเนี่ยทางไรได้ฟอร์ดด้านนี้เลยใครมีใครเก็บยางใหม่บ้างไหมคะ แจกให้นะคะ ขอบคุณค่ะ อะไรคะพี่ ลูกค้าอะไรคะ
นี่ก็จะเป็นส่วนของชั้นสองนะครับที่ทาง RAIDENFORCE จัดกิจกรรมนะครับก็จะมีบูธ นะครับต่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวผลิตภัณฑ์นะครับของเวลนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้จะเป็นโซนหมวกกันน็อกนะครับของทาง RAIDENFORCE จะอยู่ชั้นสองนะครับ หมวกกันน็อกมีอะไรบ้างนะครับก็มี Shark ก็มีนะครับ Razer นะครับ วิวโมล่านะครับ เอช เจ ซี Sensho นะครับ เอส เอ็ม เค เค วาย ที นะครับ ของเรียวนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมก็จะถ่าย รวมๆให้ดูก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะมาบอกแล้วกันว่าจะมีหมวกเป็นแนวไหนบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็น อ่านี่ถ่ายแผ่นโดยรวมให้ดูนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ แกดเจิตต่างๆนะครับที่จะเป็นพวกถุงมือนะครับ ถุงมือนะครับ ของ Motowolf นะฮะ ของเวม่าก็มีนะครับแล้วก็จะมีเป็นพวกปลอกแขนนะครับ ก็จะเป็นพวก ปลอกแฮนด์นะครับกระเป๋านะครับเป็น accessory ต่างๆนะครับ อ่าชุดกันฝนของ ยอดฮิตนี่ก็มีนะครับของโพลีนะครับ ครับ อันนี้พี่
อ่าสวัสดีครับผมอาร์มนะครับพี่เซลล์ประจำร้าน
สวัสดีครับ
RAIDENFORCE นะครับพี่
ครับผม
อ่านี้หมวก อันนี้ก็จะอยู่ในโซนหมวกกันน็อกนะครับพี่ตัวตัวด้านนี้ก็จะเป็นโปรในช่วงสามวันนี้เลยเหมือนกัน
ครับ อ่ามันตัวนี้ที่ผมแพนให้ดูก็จะเป็นโปรนะครับ โปรต่างๆนะครับ
ก็หมดแล้วหมดเลยเหมือนกันพี่หมดแล้วหมดเลยก็มีจำนวนจำกัดเหมือนกันของ
ครับ
ส่วนโซนอื่นๆก็จะมีเป็นโปรบางตัวเหมือนกันเป็นโปรเสริมมาอีกทีหนึ่งแต่ตัวเนี้ยจะเป็นโปรหลักครับพี่
อืม อืม ครับ แล้วตอนนี้คือที่เอามาจัดโชว์นี่ก็จะเป็นโปรหลักใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นโปรหลักของสามวันนี้เหมือนกัน
อืม มีของฟิวมีของ อาร์ ดี ใช่ไหมฮะ
มี อาร์ ดี ไอ ดี Field Real เอส
อ่าเรียว
เอ็มเค
ครับ
หลักๆก็ประมาณนี้ครับพี่ แล้วก็มีตัวของเลเซอร์
เลเซอร์ด้วย อ่า
เลเซอร์ แล้วก็สำหรับ อ่าหมวกกันน็อกสำหรับคุณพี่ผู้หญิงก็จะมีเป็นตัวเรียววินเทจที่ให้เลือกทางนั้นได้
ครับ อ๋อเรียววินเทจอยู่ตรงนู้นใช่
ใช่
นี่จะเป็นเรียววินเทจ
ไซส์ก็หลักๆจะมีเป็น S กับ M
ครับ
ราคาเรียววินเทจก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ
อ๋อ แล้วทีนี้ตอนนี้ราคาจะเป็นราคาเซลล์ใช่ไหมราคา
ใช่จากสองพันเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบ
โปรโมชั่น
จำนวนจำกัดเหมือนกัน
อืม อ่าเดี๋ยวผมเอาให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็จะมีหลายลายเลยนะครับ พี่ครับ เดี๋ยวให้พี่อาร์มแนะนำหมวกหน่อยครับว่าหมวกตอนนี้มันมีหมวกเป็นสเปคไหนบ้างเป็นพวกเปิดหน้ายกคางอะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้นิดนึงฮะเผื่อเพื่อนๆสนใจ
ใช่ อ่าดูตั้งแต่แบบราคาเริ่มต้นหรือว่าดูเป็นสเปคสูงเลยดีครับพี่
อ่าดูเริ่มต้นแล้วกันครับ
หรือเอาเป็นแบบ
เริ่มต้นไปเลยไล่ไปเลย
เริ่มต้นก็จะมีเป็นพวกของ Random ไอ ดี ฝั่งนู้นเลยพี่ที่จะเป็นแบบ
อ่า Random ไอ ดี
อ่าถ้าเป็นไม่ใช่ราคาโปรมันจะอยู่ประมาณพันกว่าบาทก็อะไรตั้งแต่ประมาณพันสามถึงพันห้าแล้วแต่รุ่นอีกทีหนึ่ง
ครับ แล้วส่วนราคาที่มัน up ขึ้นมาหน่อยก็
up ขึ้นมาหน่อยก็จะมีเป็นของด้าน
จะเป็น
Real กับมิโอล่าที่ราคาจะไล่ๆกัน
ครับ เรียวกับวิวโมล่า
ก็จะตกอยู่ประมาณ สองพันต้นจนถึง สองพันสอง หรือ สองพันสี่ สองแบรนด์เนี้ยราคาจะไล่ๆกัน
อืม
ที่เจ็ดศูนย์มีแว่นกันแดดในตัวครับพี่
อ่าตัวนี้จะมีแว่นกันแดดในตัว
เนี่ยมีแว่นกันแดดในตัว ราคาก็แค่พันห้าครับพี่
ครับ ตัวนี้ห้าพันห้านะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆหาอยู่ก็มาดูได้นะครับ แล้วก็จะเป็น ซีเก้า
ก็
ซี เก้าศูนย์ฮะตัวนี้
ซีเก้าศูนย์ครับพี่ก็เป็นตัวยกคางเลย
อ่า ตัวนี้ยกคาง ถ้าใครหาหมวกแบบยกคางนะครับ มาดูได้นะครับ
มีแว่นกันแดดในตัว
หมวกของทางร้านก็มีมากกว่าร้อยลายนะครับ ก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับ
เนี่ยครับก็จะเป็นคาเมนไรเดอร์รุ่นล่าสุดเลย
อ่านี่ อันนี้ก็จะเป็นผมแทนให้ดูกว้างนะครับ จะเป็นแนวคาเมนไรเดอร์นะครับ จะเป็นลายต่างๆ นะฮะ
สายสะสมสายขิงอ่ะ
ใช่
ดูมาซื้อเก็บได้พี่
ควรมาหาซื้อเก็บไว้ <laughs> ราคาเป็นไงครับ ราคา
ประมาณสองพันสี่ สองพันสี่เก้าสิบ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ราคาถือว่ากลางๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ฉลองครบ ห้าสิบปี
เป็นตัวฉลองครบห้าสิบปีของอ่า อ่าคาเมนไรเดอร์
ของคาเมนไรเดอร์ใช่ไหมฮะ
ใช่
อืม
ตัวนี้ถ้ารุ่นนี้ก็หมดแล้วหมดเลยเหมือนกัน
ครับ ตอนนี้เห็นเพื่อนๆก็หาเก็บกันอยู่นะฮะ
ส่วนมากซื้อเก็บพี่
แต่ละลายใช่
แต่ใส่แล้วอย่าไปจอดตามห้างพี่อันตราย
หายแน่นอนนะพี่ อันนี้จะเป็นของทางบิวโมล่านะแล้วก็จะมี ไอ ดีนะครับ
ไอดีที่เป็นแบบตัวเริ่มต้นอะไรเงี้ย
ไอ ดี จะเป็นแบบ เพื่อนๆที่ว่าหาหมวกกันน็อกราคาไม่แรงก็มาดูทาง RAIDENFORCE ได้นะครับ อันนี้ก็เริ่มต้นแค่พันสามพันสามหกสิบ
ใช่
อ่า ก็จะมีหลายลายเลยสีพื้นก็มีนะครับ แต่สีพื้นตอนนี้ก็จะเหลือสีขาวละ ของทาง ไอ ดี ก็สวยนะฮะ อืมอันนี้ก็จะเป็น
มาก็เป็นแรนดอม
Random นะครับ Random นี่ก็กลุ่มวัยรุ่นก็ชอบมาก เพราะลายเขาสวยอยู่
แล้วก็ มีลายนี้พี่ลายนี้หายาก
อ่า
เป็นฮาร์ลีควีน
อ๋อ ลายฮาร์ลีควีน
ลายนี้ถือว่า
สะท้อนแสง
feedback feedback มาค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกันครับพี่
แสดงว่ามี request จากเพื่อนๆเยอะเหมือนกันลายนี้
ใช่แล้วรวมทั้งเพื่อนผมด้วยในกลุ่มผมด้วยอะไรเงี้ย
เขาบอกว่า Random นี่หมวกเป็นหมวกที่ใส่ดีครับ
ใส่สบายครับพี่ใส่สบาย
ใส่สบายแล้วก็พูดง่ายๆว่ากันเสียงลมเข้าได้ดีพอสมควร
พอระดับหนึ่งครับ
อืม ก็เดี๋ยวปุ้มจะพาเดินชมภายในร้านนะครับ ว่าแต่ละส่วนของร้านนะครับ มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ก็ตอนนี้จะอยู่ในโซนของ service นะครับ โซนของ service ตอนนี้ก็ลูกค้าก็เข้ามาทำกันเยอะมากนะครับ ในวันที่ สิบหก ที่ปุ้มมานะครับ นี่ก็เป็น X-Max นะครับ เข้ามา น่าจะเปลี่ยนยางนะฮะกับทางร้านเนี่ยครับกำลังเปลี่ยนยางน่าจะเป็น ไอ อาร์ ซี ไอ แซด เอส นะครับ ที่นี่ก็บริการครบวงจรนะครับ One Stop Service นะครับ ทั้งยางทั้ง service รถในด้านต่างๆนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีจุดที่สำหรับให้ลูกค้าพักคอยนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี Wi-Fi ฟรี มีน้ำดื่มให้เพื่อนๆได้รับประทานกันด้วย อันนี้มีชั้นสองด้วยนะครับ นี่ก็มาดูบรรยากาศภายในงานก่อนนะครับ มีอะไรน่าสนใจมั่งของทางร้านวันนี้นะครับ ก็จะมีพวกหมวก มาลดราคานะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นของเรียวนะครับ ปกตินะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองพันนะครับ อันนี้ก็ลดเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ มีของลดหลายรายการเลยครับ ตอนนี้นะครับ รวมทั้งยางด้วยอะไรด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นของคอซ่าใช่ไหมครับบูธของทางคอซ่าครับ ของคอซ่าตอนนี้มีจัดกิจกรรมอะไรร่วมกับทาง RAIDENFORCE บ้างครับ
ซื้อยางแล้วก็แจก
อ่า
สวัสดีครับ
มีครับพี่เราทางคอซ่าเรามีกิจกรรมหมุนวงล้อนะครับ แล้วก็แจกของพรีเมียม
อ๋อ
มากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับพี่
ครับผม
แล้วก็เมื่อเมื่อซื้อยางเนี่ยจะแถมเสื้อแจ็คเก็ตให้เลย
อ่า ก็จะมีเสื้อแจ็คเก็ตให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดซื้อยางนะครับ ตั้งแต่ราคาเท่าไหร่ขึ้นไปนะครับ
เอ่อหนึ่งคู่ครับ มันจะตกอยู่ที่
หนึ่ง
สามพัน บาทสำหรับ NMAX เอ ดี วี แล้วก็มียางสำหรับไซส์สิบเจ็ด
อ๋อ
ครับ ขอบ สิบเจ็ด เป็นรถสปอร์ต
ครับ
รถ naked มีครับพี่
อืม ก็คือพวกบิ๊กไบค์ก็มีใช่ไหมฮะ
อ่าจะของเราพิกัดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีถึง สี่ร้อยซีซีครับ
อ๋อ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีถึงสี่ร้อยซีซีใช่ไหมครับ
ครับ
อืม อันนี้จะเป็นยางของคอซ่านะครับ
ครับ
ลายยางก็สวยเหมือนกันครับของ Corsa นะครับ
ของของเรามีอยู่สอง product ครับพี่เป็นยางสปอร์ตครับพี่เป็น
ครับ
street use ครับพี่แล้วก็เป็นยาง
อ่า
dual purpose เป็นแนวแบบเขาเรียกว่ายางกึ่ง
แนว dual purpose กึ่งวิบากใช่อ๋ออันนี้ก็จะเป็นสไตล์สไตล์สปอร์ตนะครับ
ใช่ครับยางกึ่งใช่ครับ
อันนี้ซีรีส์ซีรีส์อะไรตัวนี้ครับ
เอ่อชื่อว่าอาร์เก้าสิบสาม
อ่าร้อยหกสิบ
ครับ R ร้อยหกสิบครับมีร้อยสิบ
อืม
ร้อยยี่ ร้อยสาม ร้อยห้า ร้อยหกแล้วก็ไม่มีร้อยสี่ใช่
Corsa Platinum ใช่
แพลทินัมของเราเป็นเรียกว่าเกรด top สุดของทาง Corsa ที่เรานำเข้ามาเรื่องนำเข้ามาครับ
อืม ครับ ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้ามาที่งานกันได้นะครับ ก็เข้ามาทางบูธของ Corsa ได้นะครับ ถ้าซื้อยางหนึ่งคู่ก็จะมีเสื้อแถมให้ด้วยหนึ่งตัวนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับพี่ ขอบคุณครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูโปรนิดนึงครับ โปรของทางร้านนะครับ วันนี้ก็จะมี รถเยอะเลยฮะ เกี่ยวกับยางของทาง Pirelli ไอ อาร์ ซี นะครับ แล้วก็เนี่ยครับส่วนใหญ่จะเป็น Pirelli กับ ไอ อาร์ ซี นะครับที่ลดเยอะนะโปรตอนนี้ก็จะมีลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลด ยี่สิบห้าลด ยี่สิบห้า นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นยางของพวก X-Max Forza สามร้อย อะไรพวกนี้นะครับ ที่สามารถเข้ามาเปลี่ยนได้ แล้วก็จะมียางของ Big Bike ด้วยนะฮะถ้าเพื่อนๆสนใจเข้ามาดู ก็ไม่ใช่มีแต่รถใหญ่ๆนะครับ รถเล็กทางร้านก็มีให้ แล้วก็ จะมีโปรลดราคาสินค้านะครับ อันนี้จะเป็นโปรเหมือนเป็นโปรรายวันนะครับ แล้วก็โปรรายเดือน ถ้าเป็นโปรรายเดือนเนี่ยเขาก็จะมี อ่าเป็น gift voucher แถมให้นะครับ ก็จะเป็นถุง gift set อย่างนี้ร้อยชุดอ่าหนึ่งร้อยชุดต่อหนึ่งวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาก็ มารับโปรนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ห้าสิบบาทร้อยนะครับ ก็จะได้รับ gift set ตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยชุดนะภายในวันนะครับ เราย้ำนะครับภายในวันแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆอยากซื้อสินค้าแบบผ่อนสามเดือนนะครับ ก็เข้ามาโหลดแอปกับทางร้านนะครับ ก็คือ ShopBack นะครับ ก็จะมีสามแอปนะครับ ก็มีแอปอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็เข้ามาถามกับทางร้านได้เลยนะครับ ก็สามารถเริ่มต้นผ่อนสินค้าได้ตั้งแต่ หลักร้อยขึ้นไปนะครับ จนถึงหลักพันนะครับผ่อนสามงวดนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจมากโปรตัวนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศสดๆนะครับ ตอนนี้ นะครับน่าสนใจมากเพราะคนก็สนให้ความสนใจกับทาง RAIDENFORCE มากนะครับ ส่วนเรื่องยางนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะมาดูนะครับ ก็จะมี โซนให้เลือกนะครับ ก็จะเป็นพวกสปอร์ตนะครับ สกูตเตอร์นะครับ ไมตัสคอนตินะครับ Bridgestone Pirelli ไอ อาร์ ซี Metzeler ที่เรียกว่ามีเกือบจะทุกยี่ห้อนะครับของทางร้านนะครับ ให้เข้ามาเลือกหากัน อันนี้ก็น้องไม้แนะนำ ยาง Corsa ให้ลูกค้าอยู่ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินมาดูข้างหลังมันจะมีพวกโช้คด้วยนะฮะโช้คของทาง วาย เอส เอส นะครับที่เข้ามา ติดตั้งให้ทางลูกค้าได้นะครับก็จะมีหลายตัวเลยนะครับ ที่เห็นตอนนี้ก็จะมีเป็น Öhlins ก็มีนะครับ วาย เอส เอส นะครับ ที่มีเป็นพวก sub tank นะครับมี อาร์ ซี บี ก็มีนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นของ จี พี หรือเปล่านะครับ มีหลายตัวเลยครับที่ให้เพื่อนๆเลือกหาเลือกชมกันนะครับของทางร้านนะครับ ของ จี พี ก็มีเยอะนะครับใส่กับ X-Max Forza ได้นะครับจะเป็นตรงนี้นะฮะ ก็จะมีท่อนะครับ ท่อของอะตอมนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวผมแผ่นดูมุมกว้าง โช้คเดี่ยว sub tank ก็มีนะฮะแล้วก็จะมีเป็น accessory เล็กๆน้อยๆนะครับพวกจุกลมนะครับจุกเติมลมนะครับ แล้วผ้าเบรกนะฮะ จะเป็น accessory ในการตกแต่งเกี่ยวกับตัวรถนะครับพวกตีนเป็ดพวกสเตอร์พวกอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเป็นหมวกที่ทางร้านเอามาลดราคา ลูกค้าวันนี้ลูกค้ามารับหมวกอะไรไปครับ
ชัวร์
อ๋อของ แรนดอมนะครับ
random random random
อ๋อ
คือ พอดีมันขึ้นหน้าเฟซพอดีอ่ะ
ครับ
แล้วก็ผมนึกว่ามันอยู่ในกรุงเทพ
ครับ
พอดีผมอยู่ไอ้สุขุมวิทสิบสองไอ้ยไม่ใช่อยู่ไอ้เทพารักษ์สิบสอง
อ๋อตรงนี้เองใช่ไหมฮะตรงเทพารักษ์ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ บอกเอ้า มาแอบอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ย
<laughs>
ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันอยู่กรุงเทพไง
ครับ
นึกว่าร้านอยู่ไกลอ่ะว่าจะสั่งซื้อโอ้สบายเลย
ครับ อ๋อก็ขี่ย้อนมาตรงนี้นิดเดียวเองใช่ครับแล้วเป็นไงได้หมวกถูกใจไหมครับ
อ่าใช่ใช่ เออ คือเราไม่เคยใช้หมวกดีอ่ะ
ครับ
เคยใช้หมวกที่มันหลวมๆแล้วมันใส่สบายไง
ครับอันนี้ลองลองสวมดูแล้วใช่ไหมฮะ
ลองลองแล้วเพราะว่านี่มันเต็มใบ
อ๋อ ของแรนดอมนะฮะ
ครับ
อันนี้
ไอ้ที่ผมใช้อยู่มันไม่ได้เต็มใบมันมันครึ่งใบ
ครับ
อันนั้นมันค่อนข้างจะใส่แบบ
ใส่เหมือนว่าเราทำงานปกติอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะอันนี้คือเราว่าขี่ไกลๆ
อ่าสบายแต่ แต่อันนี้มันกระชับไงกระชับไง
ครับ มันเป็นแบบเต็มใบไงฮะ
อ่าอ่าใช่
ครับลองดูแล้วถูกใจใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ครับขอบคุณมากที่ที่มาใช้บริการนะครับ
ครับครับเดี๋ยววันหลังมาเปลี่ยนยาง
ครับขอบคุณครับ ครับก่อนจะปิดคลิปกันไปนะครับ เดี๋ยวมาคุยกับทางน้องไม้นะครับ ว่าทางร้านนะครับมีกิจกรรมงานทั้งหมดกี่วันนะครับ แล้วก็กิจกรรมโดยรวมภายในร้านนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ครับเชิญน้องไม้ครับ
ค่ะก็ในงานนะคะก็จะเหลืออีกสองวันสุดท้ายนะคะก็คือ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด นี้ค่ะก็จะมีโปรโมชั่นน้ำมันเครื่อง
ครับ
Liqui Moly ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็ยางนะคะลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะก็ถือว่าราคาเนี้ยคุ้มมากๆแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังมีของแจกในงานอีกเพียบเลยเรียกว่าใครมางานเนี้ยก็คุ้มมากเลยสำหรับโปรโมชั่น
ครับ อืม ครับพูดถึงว่ามีกิจกรรมให้ร่วมทั้งวันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะก็มีทั้งจากบูธ
อ๋อ
ไอ อาร์ ซี บูธ Pirelli เอ่อขออภัยค่ะเป็นบูธ
ครับ
Liqui Moly แล้วก็บูธยางพอต้า
อ๋อ
ของแจกก็แบบแค่มางานก็คุ้มแล้ว
ครับ
ใช่
ก็ตอนนี้ก็คือว่าทางร้านเนี่ยก็จะมีเป็นโปรโมชั่นต่างๆด้วยนะฮะทั้ง่รายวันรายเดือนใช่ไหมฮะ
ใช ใช่
แล้วก็เห็นบอกว่ามีแอปทั้งหมดสามแอปนะฮะในการที่จะโหลดมา
ใช่ในการผ่อนสินค้า
อ๋อผ่อนสินค้าใช่ไหมครับ
ก็ใครที่ไม่มีบัตรก็ผ่อนได้
อ๋อโอเคคือแอปนี่คือเข้ามาโหลดกับทางงานได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะมาโหลดแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำบริการแน่นอนว่า
ครับ
มาแล้วไม่ fail แน่นอนเพราะว่าทำผ่านแน่นอนค่ะใช่
อืมโอเคครับใครอยากผ่อนสินค้ากับทางร้านนะครับคือตอนนี้ผมถ่ายเก็บรายละเอียดสินค้าไปให้ทั้งให้เกือบหมดแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะลงนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะแล้วก็
ใช่ ค่ะ
เข้ามาเลือกหานะครับอีกสองวันนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามลงคลิปให้ทันนะครับเพื่อที่จะ
ได้ได้ขอบคุณมากค่ะได้
นะครับแล้วก็เดี๋ยวขอบคุณน้องไม้น้องไม้มากนะครับที่อ่ารับเชิญมาวันนี้นะครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะค่ะ
ครับที่ก็เดี๋ยวก็ ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเก็บบรรยากาศโดยรวมในร้านให้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูว่าทางร้านมีบริการแบบ
ได้
one stop service นะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นเสร็จเลยนะฮะก็ขอบคุณทางน้องไม้มากนะครับที่เข้ามาในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ ค่ะ